สวัสดีค่ะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะ1ถึง15 กุมภาพันธ์ 2567 ต้องบอกเลยนะคะว่าช่วงเวลานี้นะคะ หากคุณสร้างบุญสร้างกุศลไว้ดี ชีวิตมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า 15 วันแรกนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่หากคุณสร้างบุญสร้างกุศลไว้อย่างดีนะชีวิตจะเจริญเติบโตก้าวหน้าเป็นอย่างดีด้วยนะ สัปดาห์10ไม่ใช่สัปดาห์1ถึง15 มกราคม1ถึง15 กุมภาพันธ์ 2567 นี้นะคนที่เกิดในวันอาทิตย์ดูเหมือนกับว่า แต้มบุญของคุณจะส่งผลให้คุณได้เจอสิ่งดีๆนะคะ ภัยอันตรายสิ่งใดที่ไม่ดีนะต้องบอกเลยว่าจะทำอะไรคุณไม่ได้ยิ่งสร้างบุญยิ่งสร้างกุศลยิ่งมีโอกาสว่าชีวิตจะเจริญเติบโตก้าวหน้านะช่วงเวลาที่ผ่านมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์หลายสิ่งหลายอย่างดูเหมือนมันปิดทางไปหมดเลยนะ มันเหมือนติดติดขัดขัดมีปัญหาอุปสรรค มีอะไรที่ อาจจะไม่สบายก็ได้นะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายหรือทำอะไรติดขัดไปหมดเลยแต่หลังจากที่ หากคุณสร้างบุญสร้างกุศลไว้ค่อนข้างมากดูเหมือนกับว่าชีวิตของคุณจะเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองมากขึ้นขอให้อยู่ในศีลในธรรมนะพูดดีคิดดีทำดีนะคะยิ่งสร้าง สิ่งดีๆยิ่งพูดถึงสิ่งที่ดียิ่งคิดถึงสิ่งที่ดียิ่งกระทำความดีนะจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นแล้วต้องบอกเลยว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะ1-15 กุมภาพันธ์ 2567 นี้มีโอกาสเหลือเกินว่าชีวิตจะได้พบสิ่งดีๆจากบุญกุศลที่คุณสร้างมาค่ะ เร่งสร้างบุญสร้างกุศลให้มากแล้ว 1-15 กุมภาพันธ์ 2567 จะได้รับข่าวดีอย่างแน่นอนโดยเฉพาะในเรื่องของ ตำแหน่งหน้าที่การงานธุรกิจการเงินนะคะแล้วก็ความสุขความสบายใจในชีวิตนะรวมไปถึง ในเรื่องของคู่มีโอกาสที่จะได้เจอคู่นะที่ถูกอกถูกใจด้วยใครที่เคยสัญญาบนบานศาลกล่าวนะหรือว่าผูกพันกับใครไว้อย่าลืมไปทำบุญนะหรือว่าขอถอนคำสาบานคำสัญญาอะไรต่างๆไว้เนาะเพราะว่าถ้าเกิดคุณขอถอนคำสาบานขอผูกมัดอะไรต่างๆที่เคยบนบานศาลกล่าวไว้เนี่ยเมื่อแก้แล้วเมื่อ ขอถอนคำสาบานคำสัญญาอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยชีวิตจะเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองเติบโตนะคะขอให้ใน 1-15 กุมภาพันธ์ 2517 นี้ขอให้สร้างบุญสร้างกุศลให้มากเพราะว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าบุญกุศลที่คุณสร้างในช่วงเวลานี้และในอดีตที่ผ่านมาจะส่งผลให้ชีวิตของคุณเจริญก้าวหน้าเติบโตนะการงานดีการเงินดีธุรกิจก้าวหน้านะคะมีโอกาสเป็นใหญ่เป็นโตมีโอกาสว่าจะได้เจอความรักที่ดีที่ผลักดันสนับสนุนส่งเสริมชีวิตของคุณให้เจริญเติบโตก้าวหน้าด้วยแต่ต้องสร้างบุญสร้างกุศลนะคะก็คือการไหว้พระสวดมนต์ นะนั่งสมาธิพูดในสิ่งที่ดีคิดในสิ่งที่ดีและกระทำความดีนะ เจริญนะใน ให้ทานนะ แล้วก็รักษาศีลเจริญภาวนานะคะทำให้ดีแล้วชีวิตของคุณจะดีอย่างแน่นอน